ครับผม พอดีวันนี้จ่าบุญนะครับ ดาบบุญกลับมาแล้ว ขอแก้ทรง จะเอาทรงอะหยังวะครับ
เอาแล้ว
เอาทรงวัดสวนพริก โอเค เจ้าอาวาสวัดสวนพริกครับ ว่าช่วงนี้แกปวดหัวบ่อย
เฮ้ย
ลูกหลานบอกพอละ
เอาจะ เออ เสียกัญญาที่มันให้เสียจื้อนะ
ช่างลืมแป้งหรือเปล่า
เสียกัญญา
อ๋อ เดี๋ยวผมต้องใส่แป้งอะ มันแบบไปไง มันปึก
อ๋อ หมูเนอะ อ้าว หมูเนอะ เอา เอา
อันร้านของเราถ้าอันบ่เจ๋งจริงอะครับ คือเข้ามาแล้วต๋ายทุกคน เออ คนใก้ ไว้เนี่ยบอก เดี๋ยววันนี้ลื่นดิ บ่ต้องโกนละ
ของดีมีหมดละ
เพราะว่าแกเคยบอกว่าหื้อผมโกนหื้อแกอะ เป๋นไงพ่อง เลือดเต็มหัว บ่โกนนะหรอ นี่เอาใจ๊เบอร์ 1 แล้วหรอ บัดโค ผมไปเฮียนตี้ตูบสักกรุงเทพฯ มานะ อันสถาบันตัดผมอะ ผมตัดหื้อกับหมากับแมวนะกะ มาเถิงนี่มาตัดหื้อจ่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ หัวเหมือนมะพร้าวเผาเนี่ย โอ้ เหมาะแต่เนี่ย อ่ะ โอ้ ใหญ่แน่
อมหน้ากันเลย เอาเนี่ยเด้อ ไปเด้อ
อันผู้เฮียนว่าเอานี้ไว้อย่างเก่าแน่
เอาหมด
หูนี่เอาไว้ก่อน
หูหมา
หูหมาเอา หูหมาเอาออกเลยนะ โอ้ย อย่างใหญ่เนี่ย ดาบบุญนี่หมองหูหมอ มาแล้ว มาแล้วครับ คนที่สอง คนที่ต่อจากดาบบุญนั้นมาหมดแล้ว ลูกค้า ได้กา แม่ขอให้บอก จัดไปครับ ทรงเจ้าอาวาสวัดสวนพริก เพราะว่าช่วงนี้มาแรงมากเลยครับ หรือไม่ก็ทรงหมอปลา โอ้ หัวเรื่องดีนะเนี่ย หัวงาม น่าจะไปบวชวัดถ้ำกระบอกเนาะ
ไปเด้อ วันนี้บ่เสียกันเด้อ
แต่หูไว้ได้แค่ไหน
วันนี้เนี่ยไปละ เออ นัดรอ นัดแดงส่งมา ไปละ ไปจบแล้ว ไป
สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจังไร ระวิวันใจ
ใช่
มาร้านเฮานี่คือบริการครับ กั่นคิ้วตวย จะได้แบบตัดกิเลส
นะโมเทพเจ้า นะโมเทพเจ้า พุทธัง เสรณัง ยมหัง สัทธามุลัง สตุสัง นิพพานัง เหติ
มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง แม่นก่อ
เออ มันจ่าย
ศิษย์ถ้ำกระบอก
เออ
โอ้ แน่นอนนะ หัวจะหมดเป้าเหรอ พรุ่งนี้เข้าค่ายแล้วนะ
ครับ
โอ้ เข้าค่ายแล้ว เข้าค่ายแล้ว
จะปิ๊ก โอ้ แต่ โอ้ แต่
ตี้ตัดหื้อแต่เจ๊านี่เข้าค่ายบ่ได้เนาะ
เออ บ่ใจ้ ไปบนนั้นเนอะ ไปเชิงเนอะ โอ้เนอะ
โอ้ แน่นอนแน่เนอะ เหมาะไง
อาจจะไปเชิงละ เอาไป
โอ้ หมอเนี่ย อันนี้มันต้องใส่กันไว้ หลวงพ่อวัดสวนพริก โอ้โห อาราธนาครับหลวงพ่อครับ ท่านมาเอง ปัดโธ่ ไม่ขาดไม่ได้ ผมปวดหัว คุณหมอสุนิน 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 เรียบร้อยแล้วครับ กลับบ้านได้ ญาติให้อภัย
ก็ขอ โอ้